คือมาดริดเองตอนนี้ก็ต้องเล็งทั้งกุนซือใหม่ถูกไหม
ใช่
แล้วก็นักเตะก็อยากจะเสริมทัพเข้าไปอีกโอ้โหเขาก็เก่งมากแล้วเนาะแต่ลาย
ครับ โอ้ปีนี้ไม่แน่ปีนี้ไม่น่าได้แชมป์นะผมว่านะ
แต่ <laughs> ใช่แต่นักเตะสองคนที่เห็นบอกว่ามาดริดเตรียมส่งแมวมองไปดูฟอร์มการเล่นนะคะ ก็คือทางด้านของอีแซคแล้วก็กิมาไรส์
ครับ
อยู่นิวคาสเซิลใช่เนี่ยคืออันนี้เป็นสื่อจากสเปนรายงานนะคะว่าทางมาดริดเนี่ยเตรียมส่งหัวหน้าแมวมองของทีมเนี่ยไปดูฟอร์มของทั้งอีแซคแล้วก็กิมาไรส์ของนิวคาสเซิลในเกมที่จะเปิดบ้านเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงวันพุธนี้นะคะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาก
บรูโน่ ครับ อืม
แล้วก็ยังจะดูฟอร์มของเอ็มบัปเป้ด้วยโอ้ยเอ็มบัปเป้ไม่ต้องดูฟอร์มแล้วไม่รู้ทำไม
เอ้ยเอ็มบัปเป้หายแล้วเหรอ
หายแล้วเหรอยังเจ็บอยู่ไม่ใช่เหรอหรือเปล่า
วัดใจกันว่าจะลงได้ไหม
แต่ว่าเนี่ยคืออันนี้เป็นเกมหนักของนิวคาสเซิลนะคะอย่างที่บอกนิวคาสเซิลทุกคราบเหมือนกันนะคือเข้ามาเล่นถ้วยบอลยุโรปถ้วยใหญ่แต่เจอทีมแบบ
อืม
โอ้โห แข็งเป๊กอ่ะ
ใช่แต่ว่าล่าสุดได้แต้มไง
ใช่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 นะคะก็คือทางด้านของนิวคาสเซิลเองก็ต้องเต็มที่มีข่าวทางด้านจามาล
ยันมิลานมาได้
ลาเซลค่ะที่กลับมารับหน้าที่กัปตันทีมในเกมลีกนัดล่าสุดที่ชนะเบอร์ลี่ให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเอ็มบัปเป้ขอแลกเสื้อหลังจบเกมก็ยินดีนะเพราะว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งนักเตะที่ดีที่สุดในโลก
ฝรั่งเศสเหมือนกัน
เดี๋ยวนะ ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนก็เต็มที่เกมนี้ผู้จัดการทีมก็ย้ำว่าให้ ความสำคัญกับแผนการเล่นแล้วก็คว้าชัยชนะให้ได้โดยไม่สนใจชื่อเสียงของคู่แข่งจริงๆก็ต้อง brief แบบนี้นะลงไปอย่าไปกลัวก่อนว่าโอ๊ยเขาเป็น PSG
จะแลกเสื้อโดนต่อย
เขาเป็นเอ็มบัปเป้อะไรเงี้ยก็ลงไปก็สู้ไปก่อนอย่าเพิ่งไปกลัวแบบ
<laughs> ใช่โอ้ยเป็นนัดสำคัญครับเพราะว่าได้หนึ่งเสร็จแล้วเล่นในบ้าน
ใช่
ต้องพยายามมีคะแนนให้ได้
แล้วนิวคาสเซิลนะงานหนักจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ
ต้องบอกงี้
Group of Death มาแชมเปี้ยนลีกทีเอาให้คุ้ม
ใช่มีไหมเรามีแฟนนิวคาสเซิลมาโชว์รอยสักอีกไหมเนี่ย
ไปไหนไม่รู้แล้วอย่าให้มาโชว์เดี๋ยวไปอีก10ตัวยังแพ้เลยนะ <laughs>
มีอีกไหม นะ
แต่ว่าเอ็มบัปเป้พอเห็นคลิปที่ลาเซล ไปมีเรื่องแล้วเอ็มบัปเป้อาจจะแบบไม่อยากแลกเสื้อไม่อยากเข้าใกล้
ไม่อยากแลกเสื้อกลัวโดนต่อย
<laughs> แต่เขาช่วยครอบครัวนะน้องก็โดนทำร้าย